สวัสดีครับน้องๆหลานๆที่ติดตามสารคดีการต่อสู้ชีวิต ของครูไพบูลย์ เป๋หลังค่อม มาจนถึงนักวาดการ์ตูนตอนที่10ซึ่งเป็นการต่อสู้ชีวิตหลังเรียนจบปริญญาตรีจากมศว.ประสานมิตรในปีพ.ศ. 2520 คือพอไปเรียนศิลปะจบกลับมา ครูใหญ่มอบให้สอนประจำชั้นป.1 แต่ทางหน่วยงานระดับจังหวัด กลับเรียกตัวผมไปเป็นช่างเขียนประจำจังหวัด ทุกๆวันในเรือนจำพอ4 โมงเย็นผู้ต้องขังต้องไปอาบน้ำแล้วมากินอาหารพร้อมกัน ก่อนจะกินอาหารมีการสวดมนต์ไหว้พระ มีผู้นำให้พูดถ้อยคำเตือนใจคล้ายการปฏิญาณตนเช่นผู้นำกล่าวว่า ขอให้พวกเราระลึกไว้เสมอว่า เพราะทำผิดเราจึงต้องมารับโทษเช่นนี้ จงอย่าได้ไปคิดอาฆาตโกรธเคืองผู้ใด แต่ให้โทษกรรมของเราที่ได้กระทำ อาหารที่กินเข้าไปกินเพื่อให้ไปหล่อเลี้ยงร่างกายให้สามารถมีชีวิตอยู่ต่อไปได้อย่าไปนึกเปรียบเทียบกับโลกภายนอก ตอนผู้ต้องขังทำกิจกรรมผมยังยืนจับพู่กันเพราะงานใกล้จะเสร็จ จะได้ไม่ต้องเข้ามาในนี้อีก ทุกๆวันผมจึงเห็นผู้ต้องขังทำกิจกรรม ก่อนจะแยกย้ายกันไปขึ้นเรือนนอนของใครของมัน ซึ่งมีลูกกรงเหล็กล้อมรอบและแออัดเมื่อเทียบกับจำนวนผู้ต้องขัง ทุกเย็นเมื่อผมเดินออกมาจากเรือนจำ ถ้าผมจะกินอาหารมื้อเย็นเสียอีกมื้อก่อนจะเดินทางกลับไปบ้านพักครูที่โรงเรียน ก็จะเป็นไปตามข้อตกลงที่ที่ทำการปกครองจังหวัดมีไว้กับร้านอาหาร แต่ผมกลัวว่าจะทำให้เสียเวลาในการเดินทางกลับไปมืดค่ำก่อนถึงบ้านพัก เพื่อกลับไปหาลูกและภรรยาซึ่งอาจจะ มืดค่ำในระหว่างทาง ผมจึงเลือกเอาการขับรถจักรยานยนต์กลับบ้านพักครู ที่บ้านทำตัวตะกั่วป่าในทันที หมายความว่าในการมาช่วยราชการ ผมอาศัยอาหารของทางราชการเพียงวันละมื้อเดียวคือในตอนเที่ยงวันเท่านั้น ส่วนมื้อค่ำและมื้อเช้าผมกลับมากินที่บ้าน ระยะทาง 45 กิโลเมตรผมใช้เวลาราว 50 นาที ถึงบ้านพักเกือบมืดค่ำแต่ได้กลับมากอดจูบลูกและป้อนนมลูกสาวคนเล็ก ที่เพิ่งคลอดได้กินข้าวมื้อเย็นพร้อมลูกหญิงชายและภรรยานี่คือความสุขของผมไม่มีความสุขใดยิ่งใหญ่สำหรับผมมากไปกว่านี้แล้ว ผมใช้เวลาขับรถจักรยานยนต์ไปกลับจากวันจันทร์ถึงวันศุกร์งานเขียนป้ายโฆษณาเชิญชวนผู้ไปใช้สิทธิเลือกตั้งก็เสร็จ ลงในเวลาบ่าย 2 โมงของวันศุกร์ ผมล้างเก็บพู่กันใส่ย่ามแล้วเดินผ่านประตูออกมาทีละชั้นขณะในใจนึก นี่ถ้าเขากักตัวเราไว้ไม่ให้ออกเราจะทำอย่างไรวะ แต่เมื่อออกมาได้แล้วก็โล่งใจ ผมเดินออกมาจากเรือนจำได้สักครู่ก็เห็นมีผู้ต้องขังจำนวนราว50 คน ช่วยกันแบกหามป้ายทั้งหมดที่ผมเขียนเสร็จพาเดินออกมาจากเรือนจำนำไปส่งไว้ที่ด้านหลังศาลากลาง ผมขับรถจักรยานยนต์ไปบอกลานายจำลองจูเกลี้ยง หัวหน้าที่ทำการปกครองจังหวัดพร้อมรับซองค่าเบี้ยเลี้ยงเดินทางมาช่วยราชการเป็นเงิน500 บาท แล้วก็กลับมาบ้านพักครูโรงเรียน วันรุ่งขึ้นก็เข้าสอนนักเรียนในชั้นป.1 ต่อไป ปลายเดือนกุมภาพันธ์ พ.ศ. 2522 นักเรียนชั้นต่างๆเริ่มสอบ การสอบใช้เวลาเพียงครึ่งวันตอนเช้า หลังเที่ยงวันปล่อยนักเรียนกลับบ้าน การสอบใช้เวลาเพียง 3-4 วัน นักเรียนทุกชั้นก็ไม่ต้องมาโรงเรียนอีกนอกจากจะมาฟังผลสอบในวันที่ 31 มีนาคมแล้วบอกปิดภาคเรียน ไปเปิดเรียนใหม่ในวันที่ 17 เดือนพฤษภาคม แต่ก่อนจะถึงวันที่ 31 มีนาคม ครูส่วนใหญ่ก็ไม่มาโรงเรียนจึงเหมือนว่าโรงเรียนปิดภาคไปเลยโดยปริยาย ผมรู้สึกดีใจว่าช่วงโรงเรียนปิด1 เดือนครึ่ง ผมจะพยายามปั่นต้นฉบับนิยายภาพการ์ตูนออกมาให้ได้มากเล่มที่สุด เพื่อหาเงินมาชำระค่าสายไฟฟ้า ที่ยังจ่ายให้ร้านค้าไม่หมด ทว่ามีคำสั่งมาจากจังหวัดพังงาอีกรอบ ให้ผมเดินทางไปช่วยราชการอีกครั้ง พอดีกับที่พี่ไรภรรยาของผมเห็นว่าโรงเรียนปิดนานเกือบ2 เดือนเธออยากจะพาลูกๆกลับไปหาพ่อแม่วงเล็บตายายของลูกๆที่ปะทิวชุมพร ผมฟังแล้วใจหายผมไม่เคยจากลูกๆนานเป็นเดือนนอกจากเมื่อครั้งจำใจจะต้องไปเรียนต่อ2 ปีเพื่อยกระดับฐานะการเป็นครู ซึ่งตอนนั้นอ้อนอายุ6 ขวบ อู๊ดอายุ4 ขวบ ไม่น่าห่วงอะไร และผมก็หาทางกลับมาหาลูกและภรรยาทุกๆเดือนแต่คราวนี้ลูกสาวคนเล็กอายุเพิ่ง4 เดือน ผมไม่อยากจากลูกๆเลย ใจหนึ่งผมอยากจะไปด้วยโดยนำต้นฉบับนิยายภาพการ์ตูนไปนั่งวาดนั่งเขียนที่อำเภอปะทิวแต่ติดงานราชการที่พังงาจึงจำใจให้ภรรยากับลูกเดินทางไปปะทิวชุมพรในเที่ยวรถประจำทางสายตะกั่วป่าระนอง ไปต่อรถบัสชุมพรที่ระนองโดยผมขับรถจักรยานยนต์ไปส่งที่ท่ารถบัสตะกั่วป่าระนองที่จะออกเวลา 6:30 น.แต่พอส่งลูกและภรรยาขึ้นรถแล้วผมก็ขับรถจักรยานยนต์กลับมาตำตัว ผ่านหน้าโรงเรียนวัดควนนิยมขับต่อไปพังงาเมื่อไปถึงศาลากลางจังหวัดพังงาจึงพบว่างานที่จะต้องทำคือเขียนแผนภูมิและตารางต่างๆเกี่ยวกับการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่เรียกว่าตัมเพิร์ส หน่วยงานที่ขอตัวผมไปคือที่ทำการปกครองจังหวัดเหมือนเดิมแต่คราวนี้ต้องใช้เวลาในการทำนานกว่าครั้งก่อนคือราว2 สัปดาห์ คณะทำงานนอกจากผมมีครูสอนวาดเขียนในโรงเรียนมัธยมประจำจังหวัดพังงาชื่อรัฐกับสมหมาย2 คนมาร่วมงาน งานเบาแต่มีปริมาณงานมากต้องนั่งเขียนตัวอักษรด้วยปากกาสปีดบอลจุ่มหมึกอินเดียอิงไม่ก็ปากกาเมจิกเขียนลงบนแถบกระดาษสีสะท้อนแสงเขียวเหลืองแดงส้มม่วง สลับกับการนั่งใช้กรรไกรตัดแถบกระดาษนำไปปิดลงบนแผ่นชาร์ตด้วยกาวลาเท็กซ์ พอเริ่มสนิทสนมกันก็นั่งคุยเล่าเรื่องตลกตลกผลัดสู่กันฟังทำให้ได้หัวเราะหัวใคร่กันเปิดทำงานกันไป ที่พักสำหรับผมนายจำลองจูเกลี้ยงหัวหน้าที่ทำการปกครองจังหวัดจัดให้นอนในห้องชั้นบนของศาลาเขาช้าง หรือหอประชุมใหญ่ของจังหวัดพังงา ซึ่งด้านหน้าชั้นบนมีห้องพักระดับโรงแรม3 ดาวอยู่2 ห้อง มีห้องน้ำมีเตียงนอนหรูเลิศแต่เงียบจนน่ากลัวเพราะไม่มีคนอยู่ แถมตั้งอยู่ห่างไกลผู้คนและต้องนอนคนเดียว อาหารมื้อเย็นนายจำลองมาพาไปนั่งกินที่ร้านอาหารหรูหรากลางตลาดพังงาอยากจะสั่งเบียร์สั่งเหล้ามาดื่มก็ได้แต่ผมกินแต่ข้าวและกับกินเท่าที่ร่างกายจะต้องกิน ส่วนครูสอนศิลปะชั้นมัธยมรัฐกับสมหมายทั้งสองอาจจะดื่มถ้ามีผู้ร่วมดื่มแต่เมื่อผมผู้อาวุโสกว่าไม่ดื่มทั้งสองจึงไม่ดื่ม รัฐศิวเสนมีบ้านอยู่ในตลาดพังงามีภรรยาเป็นลูกคนรวยอยู่กลางตลาด ส่วนสมหมายผมลืมนามสกุล อยู่ที่อำเภอตะกั่วทุ่งหรือตลาดกระโสมห่างตัวเมืองพังงาไปราว 5-6 กิโลเมตร นอกจากเป็นครูยังมีกิจการส่วนตัวเกี่ยวกับเครื่องปั้นดินเผา ผมจะกลับไปบ้านก็ไม่มีทั้งภรรยาและลูก ใจบอกตนเองว่าแล้วจะกลับไปทำไมวะ หลังกินอาหารเย็นเสร็จผมไปทดลองนอนในห้องอันเป็นที่พักหนึ่งคืน ตลอดคืนผมนอนไม่หลับและกลับคิดถึงบ้านพักของผมที่โรงเรียน เย็นวันต่อมาหลังเลิกงานผมไม่อยู่รอกินอาหารมื้อเย็นแต่ขับรถจักรยานยนต์แวะซื้อกับข้าวเป็นถุงๆที่กลางตลาดพังงาในทางผ่านใส่ตะกร้าหน้ารถแล้วขับรถกลับมาโรงเรียนวัดควรนิยม พอมาถึงบ้านพักก็รีบหุงข้าวด้วยหม้อหุงข้าวไฟฟ้าแกะห่อกับข้าวออกมานั่งกินน้ำตาไหลนึกถึงภรรยาและลูกนี่ถ้ายังอยู่พร้อมหน้าความสุขใดหรือจะมาเทียมเท่า นาน2 สัปดาห์ที่เช้าขึ้นมาผมขับรถจักรยานยนต์เข้าไปในตัวจังหวัดและขับกลับมาบ้านพักครูทั้งที่ถามตนเองว่า นายกลับมาทำไมอ่ะในเมื่อลูกทั้งลูกและภรรยาก็ไม่อยู่บ้านหลังนี้ก็ไม่ใช่บ้านของนายแต่เป็นบ้านของหลวงของราชการ ผมตอบตนเองไม่ได้รู้แต่ว่าพอกลับมาถึงบ้านผมรู้สึกว่ามันอบอุ่น ผมนอนหลับและมีความสุขบนพื้นกระดานแข็งๆมีเสื่อปูทับหมอนหนึ่งใบผ้าห่มหนึ่งผืนกลับดีกว่าที่ไปนอนบนที่นอนนุ่มๆเตียงนอนหรูหรามีผ้าปูที่นอนสวยหรูมีพัดลมในห้องพักบนศาลาเขาช้าง สัปดาห์ต่อมาหลังจากเสร็จงานไปช่วยราชการในตัวจังหวัด ผมกลับมาอยู่ที่บ้านพักครูแบบคนเดียวเดี่ยวโดด น่าแปลกที่เวลาผมอยู่คนเดียวนายนิรัตน์ไม่มาวอแวกับผม ข้างๆบ้านพักครูจากการที่พี่ไรปลูกพืชชนิดต่างๆไว้โดยเอาปุ๋ยขี้ควายในคอกของโกหวดมาใส่จนพืชงอกงามได้แบ่งปันผู้คนชาวบ้านไปกินแต่ถูกนายนิรัตน์ยืมมือครูใหญ่สั่งห้ามนำขี้ควายในคอกมาใช้บอกจะเอาไว้ให้นักเรียนทำเกษตรพี่ไรก็ไม่ไปเอามาใช้แต่เธอทำคอกหมูแล้วเลี้ยงหมู4 ตัว หมู4 ตัวเธอขายให้พ่อค้าก่อนจะกลับไปปะติวชุมพรจากนั้นเธอก็นำขี้หมูมาใส่ต้นไม้ทำให้ทุกอย่างที่ปลูกงอกงามมาก เท่านั้นไม่พอพี่ไรเห็นฟางข้าว จากที่นาโกหวดที่เกี่ยวเอาแต่รวงข้าวไปหมดแล้ว ต้นข้าวถูกทิ้งไว้ให้กลบไว้ให้แห้งกลบดินนาพี่ไรไปตัดแล้วมัดก้อนขนมากองกองไว้ตอนแรกเธอกะจะทำปุ๋ยหมักแต่แล้วเธอเปลี่ยนเป็นเพาะเห็ดฟางโดยเพาะลงในคอกหมูแต่พอเธอกลับไปได้11 วันปรากฏว่าเห็ดฟางงอกขึ้นมามากกว่าครั้งไหนๆที่เคยเพาะ เพราะปุ๋ยคอกหมูเป็นปุ๋ยที่ช่วยกระตุ้นการงอกของเห็ดฟางทำให้เห็ดแต่ละดอกมีขนาดใหญ่และมีจำนวนมากถึงวันละ20 กิโลกรัม ผมไม่รู้ว่าจะจัดการกับมันอย่างไรถ้าพี่ไรอยู่เธอคงจะนำเห็ดที่เก็บได้ไปขายให้แม่ค้าที่ตลาดสดตะกั่วป่าและแม่ค้าจะต้องแย่งกันซื้อซึ่งจะมีราคาถึงกิโลกรัมละ50 บาท แต่ผมไม่ถนัดในเรื่องค้าขายอีกทั้งไม่รู้จักแม่ค้าหนทางที่จะไม่ให้ดอกเห็ดเน่าเสียไปเปล่าๆคือนำเห็ดใส่ถุงไปแจกให้ตามบ้านผู้คนที่รู้จักเช่นบ้านโกขุนเจมณีบ้านโกหองโกเหมียบ้านครูประสิทธิ์บ้านโกวดบ้านยายผาดบ้านครูสุวรรณที่เคยให้ข้าวน้ำผมกิน ตอนที่ผมมาอยู่โรงเรียนนี้เดือนแรก จากนั้นก็มอบให้ใครต่อใครไปจนหมด แต่พอวันต่อมาเห็ดก็งอกขึ้นมาอีกมากกว่าเดิม ผมนึกถึงผู้ที่มีพระคุณที่พังงาจึงขับรถจักรยานยนต์เข้าพังงามุ่งไปที่ถนนอู่เรือที่ผมไม่ได้ไปเสียนานตั้งแต่ไปเรียนต่อปริญญาตรีเพื่อนำเห็ดทั้งหมดไปฝากครูเปลืองและน้าปริม ครอบครัวที่เคยช่วยเหลือผมตอนที่ผมมาสอบบรรจุเป็นครูแต่ปรากฏว่าครูเปลืองเสียชีวิตไปตอนที่ผมไปเรียนต่อปริญญาตรีส่วนน้าปริมภรรยาของครูเปลืองย้ายกลับไปอยู่บ้านเดิมที่อำเภอทับปุดโดยที่ผมไม่อาจจะทราบได้ว่าอยู่ที่ส่วนไหนของอำเภอ ผมมอบเห็ดทั้งหมดให้กับครูน้อมพ่อของพี่สมนึก นิจผลและครอบครัวของพี่สมนึกเพื่อให้นำไปแจกจ่ายให้ใครๆต่อไปจากนั้นผมก็กลับมานอนบ้านพักครู เช้าวันรุ่งขึ้นเห็ดงอกออกมาอีก ผมก็นำไปให้ตามบ้านต่างๆเหมือนเดิมอีก จนเห็ดเหลือน้อยลงน้อยลงเพราะเห็ดจะงอกอยู่ราว15 วัน แล้วก็ค่อยๆหายไปจากนั้นผมขนเอาฟางกองเห็ดมาใส่ต้นไม้ที่ปลูกไว้อีกต่อและตัดสินใจไม่ตามไปหาลูกและภรรยาที่ปะติวชุมพร แต่รีบใช้เวลาที่หาได้ยากนั่งวาดต้นฉบับนิยายภาพการ์ตูนได้ต้นฉบับถึง8 เล่ม เมื่อส่งไปก็ได้เงินค่าต้นฉบับมาร่วม 8,000 บาททำให้เกิดความภาคภูมิใจว่าผมคิดถูกแล้วที่มาอยู่บ้านพักครู บ้านพักครูที่เงียบสงบเปิดโอกาสให้ผมได้ทำงานที่ผมรักได้มากขึ้น นี่ถ้าผมยังตั้งร้านอยู่ในตลาดตะกั่วป่าเหมือนตอนก่อนจะไปเรียนปริญญาตรี ผมคงไม่สามารถที่จะหาเงินได้มากขนาดนี้หรือหากหาได้ก็คงจะต้องนำไปจ่ายค่าเช่าบ้านค่าน้ำค่าไฟฟ้าและค่าอื่นๆอีกจิปาถะ ผมจึงไม่ตามไปรับลูกและภรรยาแต่ส่งเงินให้พี่ไรตอนสิ้นเดือนทั้ง2 เดือน พอใกล้เปิดเทอมจึงได้รับจดหมายจากพี่ไรว่าจะเดินทางมาก่อนโรงเรียนเปิดภาคเรียน 5-6 วันโดยแม่ของเธอแม่ยายของผมจะมาด้วยเพื่อมาส่งลูกสาวและเพื่อมาดูว่าสถานที่ที่ลูกสาวมาอยู่มีความสุขสบายหรือลำบากอย่างไร อีก5 วันจะเปิดภาคเรียน อีก5 วันจะเปิดภาคเรียนใหม่ ผมขับรถจักรยานยนต์ไปรอรับลูกและภรรยาที่ท่ารถทัวร์บขส.ย่านยาว รถทัวร์บขส.กรุงเทพพังงาที่พี่ไรกับลูกนั่งมาจากชุมพร มาถึงท่ารถทัวร์ตะกั่วป่าเวลา 5 โมงเย็น ในรถมีพี่ไรภรรยาของผมแม่ขำแม่ยายของผมพร้อมอีทลูกสาวคนเล็กที่แม่อุ้มอยู่ในวงแขน ส่วนอ้อนกับอุ๊ดต่างเดินตามแม่ลงมา มีคุณยายของลูกเดินตามหลังผมตรงเข้าไปหอมแก้มลูกสาวคนเล็ก ก่อนจะเปลี่ยนไปกอดและหอมแก้มลูกสาวคนโตอ้อนกับอุ๊ด พ่อคิดถึงลูกมากๆเลยผมพูด ความเหงาเศร้า หายไปทันทีเมื่อลูกและภรรยากลับมาและต่อจากนี้ความสุขก็คงจะอยู่กับผมไปอีกนานซึ่งถ้าไม่จำเป็นผมขอภาวนาอย่าได้พลัดพรากจากกันแม้ในช่วงระยะสั้นๆอีกเลย กลับมาคราวนี้อีทลูกสาวของผมกำลังคว่ำและเริ่มจะหัดคลาน แม่ขำแม่ยายของผมมานอนบ้านพักครูหนึ่งคืนวันรุ่งขึ้นก็บอกว่า เดี๋ยวบ่ายๆแม่จะกลับ ช่วยพาแม่ไปส่งที่บ้านบุญรับให้หน่อยนะ ผมไม่มีอะไรจะให้แม่ยายพากลับบ้าน ไปปะทิว จึงเดินตัดทุ่งข้ามถนนไปยังป่าช้า ขวางหน้าโรงเรียนประถมต้น ลูกเนียงนกกำลังดกผมหมายตาไว้หลายวันแล้ว ผมยกมือไหว้ขอจากเจ้าที่แล้วก็สอยลูกเนียงนก ลูกเนียงขนาดเล็กเท่าหัวแม่โป้ง มาให้แม่ยายได้ครึ่งกระสอบแม่ขำเห็นแล้วดีใจถามว่าเอามาจากไหนอ่ะ ลูกเนียงนกกินอร่อยไม่ฉุนเหมือนลูกเนียงใหญ่ ที่ปะทิวราคาแพงมากหายากด้วย ผมตอบว่า มันมีอยู่ในป่าช้าเก่านะแม่หน้าโรงเรียนอ่ะ ชาวบ้านที่นี่เขาไม่กินกันหรอกเขากลัวแต่ผมกับพี่ไรไปเอามาบ่อยผมตอบ และเล่าถึงผักป่าและผลไม้อื่นๆเช่นขนุนมะปริงหน่อไม้ ที่ผมเคยไปเอามากินแล้วไม่เห็นเป็นอะไร แม่ขำดีใจที่ได้ลูกเนียงนกไปจำนวนจัดว่าค่อนข้างมาก แม่พูดว่า กลัวกันไม่เข้าเรื่องถ้าเราไม่ไปลบหลู่เขาเขาก็เหมือนเราเรานี่แหละแล้วอีกหน่อยเราก็ไปเป็นเหมือนเขา พอตกบ่ายผมจึงพาแม่ยายนั่งซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์มีกระสอบลูกเนียงวางบนตักไปส่งที่บ้านบุญรับพี่สาวของพี่ไร ซึ่งอาศัยกระท่อมเก่าของปารบอยู่กับสามีเจ้าพังงา สำหรับตอนนี้ก็ขอจบลงที่ หลังจากแม่ยายกลับไป2 วันโรงเรียนวัดควรนิยมก็เปิดภาคเรียนใหม่ ผมยังอยากจะสอนชั้นป.1 แบบเดิมต่อไปซึ่งถ้าผมได้สอนประจำชั้นป.1 อุปกรณ์การสอนของผมแทบจะไม่ต้องผลิตขึ้นมาใหม่เพราะสามารถนำของเก่ามาใช้ได้อีกหรือถ้าผลิตก็ส่วนน้อยส่วนบันทึกการสอนก็แค่นำบันทึกฉบับเก่ามาคัดลอกใหม่พร้อมปรับปรุงแก้ไขในบางจุดบางเรื่องผมก็ทุ่นแรงไปได้อีกมากมาย แต่ทว่า แค่สัปดาห์แรกผมยังไม่ทันได้สอน นายสมศักดิ์ใจเดโจหัวหน้าหมวดการศึกษาอำเภอตะกั่วป่า สั่งความมากับครูใหญ่ชะอ้านให้มาบอกผมว่า นายพังงาประทุมรัตน์หัวหน้าส่วนการศึกษาจังหวัดพังงาสั่งให้มาบอกว่าให้ผมไปพบโดยด่วนพร้อมกันนั้นครูใหญ่จะอ้านก็พูดว่า ผมแว่วแววมาว่าหัวหน้าส่วนอยากได้คุณไปอยู่จังหวัดนะ คุณจะไปหรือไม่ไปล่ะ ผมฟังแล้วแทนที่จะรู้สึกดีใจ ผมกลับรู้สึกใจหาย สิ่งที่ผมเสียดายอย่างยิ่งคือบ้านพักครู แม้จะไม่ใช่ของผมตามกฎหมายครอบครองแต่ผมก็ได้ลงทุนลงแรงไปมาก ตั้งแต่การต่อเติมห้องน้ำห้องส้วมห้องครัวการเดินสายไฟฟ้าการขุดบ่อการปลูกต้นไม้การสร้างเรือนเพาะชำ ที่สำคัญกว่านั้นความฝันอันสูงสุดของผมฝันมาตั้งแต่ยังอยู่ที่กรุงเทพตอนเรียนปริญญาตรีว่าผมจะต้องมาอยู่ในพื้นที่ที่สามารถปลูกพืชผักทำมาหากินได้จะไม่อยู่ในตลาดอันมีผู้คนและยวดยานพาหนะแล่นไปมาอึกกระทึก บรรยากาศในตลาดไม่เอื้ออำนวยต่อการเขียนนิยายภาพการ์ตูนของผม และผมก็หวังทุ่มเทใจว่าจะอยู่สู้ไปกับนายนิรัตน์และจะไม่ไปไหนอีกจนกว่าผมจะมีที่ดินที่สวนหรือบ้านที่ได้ซื้อหามาเป็นของตนเองผมยังตัดสินใจไม่ได้แต่ก็ต้องไปพบหัวหน้าส่วนการศึกษาจังหวัด เช้าวันเปิดเรียนจึงแทนที่ที่ผมจะได้เข้าห้องสอนผมกลับต้องขับรถจักรยานยนต์เดินทางเข้าสู่จังหวัดพังงาอีกครั้ง ตอนนี้ขอจบไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์กดแชร์หรือกดติดตาม สำหรับตอนต่อไปท่านสามารถติดตามได้ ใน Facebook ชื่อไพบูลย์ พันธ์เมืองนะครับเป็นภาษาไทยขอบคุณครับ